สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่และน้องรดาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณแม่มีสาระดีๆ มาแบ่งปัน มาแชร์ ให้แม่ๆได้ลองทำดูนะคะคือวันนี้เราจะมาแชร์เรื่องการฝึกกระตุ้นสายตาน้องค่ะ ให้น้องได้มีการโฟกัสได้ตรงจุดอย่างนี้ค่ะ เราจะใช้ ไฟฉายที่เรามีในบ้านนี่แหละค่ะที่มันแบบ ถ้าเลือกได้ขอให้เลือกเป็นแบบที่มันมีแสงที่ไม่จ้าเกินไปนะคะ เวลาฝึกกระตุ้นสายตาน้องจะได้ ไม่แสบตาไม่เจ็บตานะคะ แล้วก็พยายามอย่าใช้แบบอย่าส่องให้มันตรงลูกตาน้องโดยตรง พยายามแค่ทำแค่เหมือนไกด์นำทางเขา บอกเขาว่าให้มาทางนี้นะ ให้มาทางนี้ให้เขามองตาม ทำสักอย่างถ้าน้องไม่มอง 20 ครั้ง มองสัก1ครั้ง หรือ 100 ครั้ง มองแค่1ครั้งก็โอเค ก็ยังถือว่าเขา พยายามอยู่ แต่ได้แค่นี้ ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรแต่ ลองทำดูนะคะ ว่างก็ลองฝึกกระตุ้นดู เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแม่ฟ้าใช้วิธีการฝึกกับรดายังไงค่ะ นี่ค่ะ ไฟฉายที่แม่ฟ้าใช้กับรดาก็จะเป็นแสงประมาณนี้ เห็นไหมคะ คือใช้อะไรก็ได้เราไม่มีเราก็ใช้อะไรที่มันสามารถส่องสว่างได้ อันนี้ฟ้าใช้ไฟฉายที่มัน เสียบตูดของไม้ตียุงค่ะ ฟ้ารู้สึกว่าแสงมันอ่อน มันไม่ได้แบบทำร้ายสายตา แต่ว่าเราสามารถฝึกได้นี่ค่ะ ฟ้าจะฝึกรดาโดยการกระตุ้นสายตาให้เขามีการมองโฟกัส ได้ตรงจุดเนี่ยค่ะ ให้เขามองตามสิ่งของ ลองดูนะคะว่าฟ้าใช้ฝึกยังไงแล้วนะคะ ต้องบอกเขาก่อนนะคะ ก่อนจะทำอะไรลูกต้องคุยกับเขาด้วยว่าเราจะทำอะไรให้เขา รดา นี่นะ คุณแม่กำลังจะเอาไฟฉายให้รดามองตามคุณแม่นะ คุณแม่กำลังจะช่วยรดาให้รดาได้มองได้ดีขึ้นนะ โอเคไหมโอเค เดี๋ยวรดามองตามคุณแม่นะ อันนี้ไฟนะ เห็นไหม มองซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายเอาละดูแล้วนะ ซ้ายเอาละได้ไงนะขึ้นดูมือข้างบน ข้างบน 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 เก่งมากค่ะไปทางนี้แล้วเปลี่ยนข้างนะทางนี้ ขวา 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 ซ้ายข้างบน ข้างบน ข้างบนลงข้างล่าง ข้างล่าง เก่งมากค่ะ เก่ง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 เห็นไหมคะ กว่าจะระดาจะมองอย่างนี้นะคะ ฟ้าก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกเหมือนกัน ลูกจะทำได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอของเราที่ทำให้ลูกนะคะ คุณแม่ลองไปปรับใช้ดูนะ แต่อย่าให้แสงมันจ้าเกินไปจนทำให้ลูกแสบตาและไม่อยากทำและไม่อยากมองตามเนาะ เพราะว่าแสงที่มันรุนแรงเกินไปทำให้สายตาน้องเสียได้ ต้องดูแสงไฟอ่อนๆนิดนึง ฟ้าแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟที่เขามันจะเป็นเหมือน ไฟปลอมอะค่ะ เวลาอยู่หิ้งพระมันจะมีแบบเหมือนใส่ถ่านแล้วก็กดไฟอันนั้นอะเอามาฝึกได้ อันนั้นอะจะเซฟสายตาน้องด้วย ไม่ทำให้แสบตา น้องไม่มองก็ไม่เป็นไร เราค่อยๆฝึก เดี๋ยวจะมีวันหนึ่งที่เขามอง ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่องนะคะ ลองเอาไปฝึกกันแล้วไปใช้กันดูนะคะ การฝึกแบบนี้ค่ะ กระตุ้นสายตา มันจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาการในเรื่องของการมองเห็นด้วย เราก็พยายามฝึก ให้เขาโฟกัสสิ่งของ ไม่ใช้ ไม่อาจจะเป็น ไฟหรือเป็นสิ่งของที่ สามารถทำให้เขามองได้ชัด กระตุ้นเขาซ้ายที่ขวาซีค่อยๆบอก ค่อยๆพูดไป เรื่อยๆค่ะ ค่อยๆค่อยๆทำเด็กพิเศษเนาะ เราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ พิเศษใส่ไข่10ฟอง ใส่ใจรายละเอียดนิดนึงช้าๆ ทำเบาๆและใจเย็นๆ ทำวันนี้หรือทำ1เดือนไม่เห็นผลเลยแม่ฟ้า น้องไม่เห็นมองตามเลย ไม่ใช่ค่ะ คือเด็กกลุ่มนี้ต้องใช้คำว่าเด็กกลุ่มนี้ เป็นโรคแต่ละคนจะเป็นโรคมีรอยโรคที่ต่างกัน ต้องใช้ระยะเวลาที่ต่างกัน จะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เด็กบางคนฝึกแบบฝึกแทบเป็นแทบตายฝึกแม่นี่ฝึกทุ่มเททุกอย่างฝึกจ้างคนมาฝึก คนฝึกแทบจะตลอดเวลาก็ยังไม่มีการพัฒนาการที่ดีขึ้น เพราะมันขึ้นอยู่กับสมองของเด็กแต่ละคนเราจะไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เนาะ เราเป็นคนดูแลเราก็ ดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่านั้นพอเขาจะทำได้มากหรือน้อยแค่ไหนนั้น มันก็ ขึ้นอยู่กับร่างกายเขาว่ามันสมบูรณ์แค่ไหน ต่อมต่างๆเขาควบคุมการทำงานได้ดีแค่ไหน นั้นมันขึ้นอยู่กับร่างกายของเขาเองเป็นส่วนใหญ่เลย ส่วนหนึ่งเหมือน 70% เป็นเพราะร่างกายของเขาทั้งหมด อีก 30% เราเป็นคนช่วย กระตุ้นเขาให้มีการพัฒนาการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เราจะเห็นผลลัพธ์ ถึงแม้จะใช้ระยะเวลานานเด็กปกติแป๊บเดียววัน2วันเห็นผล แต่เราลูกเราเป็นเด็กพิเศษ ของเราอาจจะประมาณ2ปี3ปี5ปี10ปี อย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาเลย ไม่เช่นนั้นสิ่งที่เราทำกับลูก อยากให้แม่ๆทุกคน ทำเพราะความรักจริงๆ ไม่ได้อยากทำเพราะว่าคาดหวังว่าลูกจะต้องทำได้ ลูกจะต้องทำเป็น ลูกจะต้องเก่งเหมือนคนอื่น ลูกต้องทำให้ได้ในแบบที่แม่หวัง อย่าไปคาดหวังในสิ่งที่เราต้องการ เราแค่ทำให้เขา ดูแลเขาดีที่สุด แล้วเขาจะเอาไปเหมือนจะเอาไปนำไปใช้กับตัวเขาเองได้มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับสมองและร่างกายของเขาที่ถูกสร้างมา แม่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ลองไปทำดูนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ